คอนเฟิร์มดวงชะตา สิบสอง ราศีนะครับอ่าประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้kritconfirmด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ ก่อนเริ่มดูนะครับ ให้ท่านพิมพ์คำที่เป็นมงคลนึกถึงสิ่งดีๆก่อนเลย และพิมพ์เรื่องที่ท่านอยากจะให้ชะตาชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ หรือเรื่องคุณต้องการปรารถนานั้น พิมพ์ลงไปที่คอมเมนต์นะครับ หรือพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายก็ได้เลย และที่สำคัญนะครับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนช่องkritconfirmนะครับ หรือว่าอยากให้kritconfirmทำช่องเป็นนานๆนี่ฮะฝากกำไลkritconfirmด้วยนะ ท่านใดที่อยากจะหาเครื่องประดับนะฮะสวยๆงามๆนะฮะใส่แล้วดูดีพร้อมกับนะครับมีความเป็นมงคลไปด้วยในตัวเนี่ยนะครับ ผมแนะนำกำไลผมเลยนะนี่นะฮะมีสัญลักษณ์ สิบสอง ราศีนะครับเรียกได้ว่าแหม่สวยงามเหลือเกิน และยังมีคาถานะครับ สิบเอ็ด บทเป็นหัวใจคาถาเลยนะฮะนำความเป็นมงคลมาให้แก่คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคในจิตใจนะฮะเรียกได้ว่าดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ทักข้อความผมมาได้เลยนะ นี่กดส่งข้อความเลยนะครับ หรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่าสนใจเข้ามาได้เลย อย่าลืมนะฮะกดส่งข้อความมาเลยนะฮะหรือพิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีมิถุน ราศีกรกฎราศีพิจิก ราศีมังกร และก็ราศีกุมนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเป็นดวงชะตาที่อะไรก็เริ่มขยับขยายขึ้นมา จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ท่านเองเนี่ยจะรู้สึกว่าความตึงเครียดในชีวิตค่อยๆจางลงไปจากที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องเครียดนะฮะเรื่องน้อยใจเรื่องเสียใจจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเยอะแยะมากมายทีเดียว บางท่านเนี่ยน้อยใจเลยนะคล้ายๆเหมือนทำดีกับใครเนี่ยเหมือนไฟตกน้ำนะฮะ เหมือนกับแบบว่าเอ๊ะเราเคยหวังดีกับเขาเราเคยปรารถนาดีช่วยเหลือเขากลับกลายเป็นว่าเขามาทรยศหักหลังเรา อันนี้เป็นบ่อยครั้งนะครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ความน้อยอกน้อยใจ ความรู้สึกสุขภาพไม่ดี รู้สึกท้อแท้เหงาหงอยเศร้าซึมกำลังจะหายไป สิ่งหนึ่งต้องบอกในช่วงนี้นะฮะมีดาวที่เรียกว่าเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือดาวเกตเนี่ยนะมาสัมพันธ์ดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดได้เลยนะครับช่วงนี้ครับคุณเองเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้าง ลักษณะนี้ช่วงนี้พยายามสวดมนต์นะครับด้วยคาถาเงินล้านพยายามที่จะอธิษฐานจิตในสิ่งดีๆคิดในสิ่งดีๆนะทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระขอพรครับเรียกได้ว่าช่วงนี้จังหวะนี้เป็นช่วงที่มูขึ้น แล้วยังเป็นช่วงจังหวะที่คำพูดคำจาการเจรจาติดต่อนะฮะสำเร็จปากเป็นพระร่วงเพราะนั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งไปแช่งใครนะหรือให้พูดดีกับตัวเอง ชมตัวเองให้มากๆยืนหน้ากระจกตอนเช้าพูดสิ่งดีๆพูดสิ่งเป็นมงคลพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการจะสมหวังเรื่องอะไรพูดไปเลยครับปากเป็นเอกเล่เป็นโทปากพระร่วงช่วงนี้เพราะงั้นอย่าพูดไม่ดีกับตัวเองอย่าด่าตัวเองหรืออย่าด่าคนที่เรารักนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นไปตามปากตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการงานครับต้องบอกเลยนะฮะว่าการงานคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะฮะเรียกได้ว่าเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแบ่งที่ได้ว่าคุณเองจะรับรู้ได้เลยว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยงานในความรับผิดชอบของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเคร่งเครียดนะฮะมากเลยแต่ต้องบอกว่าต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันอย่าท้อถอย ปัญหาทุกอุปสรรคของคุณในเรื่องการงานจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะถามว่าช่วงนี้ลงทุนได้ไหมหมอกฤษณ์ต้องตอบได้ว่าไม่เหมาะนะครับช่วงนี้ที่จะลงทุนซื้อขายสินทรัพย์จำนวนมากๆโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับทองแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อทองในช่วงนี้นะฮะสำหรับดวงชะตาของคุณนะฮะเพราะซื้อเสร็จอาจจะตกใจอยู่ดีลงอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังเลยแต่แปลกนะฮะถ้าเกิดไม่ซื้อมันขึ้นแต่พอซื้อปุ๊บมันมีจังหวะจะลงนะฮะตรงนี้ทำให้คุณตกใจนะเพราะงั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับใจเย็นๆฮะอ่าเขาเรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามหรือจะไปลงทุนเกี่ยวกับเหรียญสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆระมัดระวังด้วยเรื่องหุ้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะในช่วงนี้แนะนำว่าถือเงินสดครับหรือว่าใจเย็นๆตรงนี้จะทำให้คุณปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าความหวังในเรื่องของความสำเร็จทางด้านการงานจะมีมากขึ้นชนิดว่าถ้าช่วงนี้อยากได้งานใหม่หรืออะไรเกี่ยวกับงานใหม่มีโอกาสที่จะสำเร็จอย่างชัดเจนเลยนะครับเรื่องตำแหน่งหน้าที่ต้องบอกว่าคาดหวังได้แน่นอนแต่ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินยืมทองนะครับหรือว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้สิ่งของมีค่านะครับรถลาบ้านช่องนะครับหรืออาวุธจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับและที่สำคัญช่วงนี้ควรงดเว้นนะฮะการพูดจาตรงผงผางหรือความใจร้อนนะฮะเพราะว่าจะทำให้คุณมีภัยได้ตรงนี้ต้องระวังนะครับคุณเองนั้นเป็นคนใจร้อนคุณเองเป็นคนดื้อดึงเป็นคนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจุกจิกด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณไม่ควรที่จะดื้อดึงแล้วก็พยายามเอาชนะคนอื่นแบบอย่างหัวได้ตีนขาดนะครับบางทีต้องประนีประนอมบ้างและทุกอย่างจะสำเร็จควรใช้ความสุขุมนะฮะควรใช้ความอรุ่มอร่วยนะครับในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเพราะงั้นในเรื่องหน้าที่การงานในช่วงนี้นะฮะต้องบอกยอมงอดีกว่ายอมหักปกติยอมหักไม่ยอมงออันนี้ไม่เอานะจริงๆคุณเป็นคนอย่างนี้คือหักไปเลยแต่ไม่งอแนะนำช่วงนี้ครับงอหน่อยละกันมันจะได้ไม่หักนะครับต้องบอกเลยนะวันนี้เสียเปรียบนะครับหรือว่าวันนี้ยอมล้มนะฮะแต่จะลุกขึ้นอย่างถาวรไม่ใช่ลุกตอนนี้แล้วล้มถาวรอันนี้ไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่มีปัญหาอุปสรรคในด้านการงานเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องของการเงินสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำกำไล kritconfirm ของผมเลยนะครับนี่นะกำไลของผมเนี่ยนะฮะบรรจุคาถาถึงสิบเอ็ดบทด้วยกันเป็นคาถาที่สำคัญเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวใจแล้วก็สัญลักษณ์สิบสองราศีครับหนุนดวงพลิกชะตาตรงนี้นะครับท่านใดที่สนใจพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าสนใจหรือทักข้อความหาผมเลยนะว่าต้องการบูชากำไลนะครับกำไลทำจาก stainless steel นะครับไม่ลอกไม่ดำใส่ได้ทุกขนาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าการเงินเนี่ยนะฮะที่ผ่านมามีอุปสรรคเยอะหลายท่านเนี่ยปวดหัวเรื่องการหมุนเวียนการเงินนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทวงถามหรือว่าเราไปทวงถามคนอื่นเป็นลักษณะนี้นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับปัญหาเหล่านี้จะเริ่มคลี่คลายขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับสภาพเศรษฐกิจโดยรวมในเรื่องการเงินทองคุณต้องบอกว่าผ่านไปได้นะครับแต่ต้องวางแผนให้ดีเลยนะครับการที่คุณเนี่ยไปเที่ยวเตร่หรือซื้อสิ่งของที่มันไม่จำเป็นซื้อซ้ำๆนะครับซื้อแบบไม่คิดเนี่ยนะฮะช็อปทางออนไลน์เนี่ยกดตุ๊บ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 ระวังนะฮะเพราะช่วงนี้คุณจะลุ่มหลงมัวเมานะครับในเรื่องของการกดสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะครับมันหมดเงินหมดทองได้ง่ายมากตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับเรื่องความรักครับต้องบอกว่าช่วงนี้หกราศีนะครับพฤษภมิถุนกรกฎพิจิกมังกรแล้วก็กุมนะฮะยังไม่ใช่จังหวะที่ คุณจะมีโอกาสได้พบรักใหม่ คือหมายความว่าตอนนี้ถ้าคุณโสดอยู่เนี่ยแนะนำเลยนะฮะช่วงนี้ประคับประคองตัวเองไปก่อนนะฮะครึ่งเดือนนี้ยังไม่มีโอกาส ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้ามีเข้ามาเนี่ยรับประกันเลยครับว่าไม่ใช่คู่ เต็มที่ก็แค่ผ่านๆหรืออาจจะมีลักษณะของ one night หรือว่าการถูกหลอกถูกลวงได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การพูดจาไม่ถูกคอนะครับ หรือจะต้องห่างไกลกันด้วยเรื่องกิจธุระ แล้วก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่าความรักมันจืดจางลง แนะนำว่าบางครั้งเราต้องเติมเขาเรียกว่าเติมน้ำหวานนะเติมน้ำตาลให้แก่ความรักของเราด้วยนะครับและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในเรื่องสุขภาพครับต้องบอกช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะคุณจะมีอาการเกี่ยวกับการปวดหัวปวดศีรษะต้องไปเช็คเรื่องเกี่ยวกับความดันนะฮะหรือว่าเกี่ยวกับระบบเลือดสักนิดหนึ่งช่วงนี้จะเหมือนกับมึนๆงงๆนะปวดศีรษะได้ง่ายนะครับแต่ก็ขับรถขับรานะครับให้ระวังอุบัติเหตุและที่สำคัญครับรถต้องระวังบริเวณกันชนประตูและคุณเองนั้นอย่าไปโลดโผนมากนะครับทำอะไรที่โลดโผนโจนทะยานมีโอกาสที่หัวโนหรือเดินเตะของจนขาเจ็บได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเอาละครับมาคอนเฟิร์มดวงชะตากันดีกว่าสำหรับชาวเมษสิงห์กันตุลธนูแล้วก็ราศีมีนนะครับหกราศีนี้นะฮะต้องบอกคุณเลยในช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยหลายท่านบอกอู้หมอกฤษณ์อึดอัดเหลือเกินนะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่าหมอกฤษณ์นะฉันแบบฉันจะรอดพ้นจากอุปสรรคนี้หรือเปล่าช่วงนี้โอ้โหหันไปไหนก็เจอแต่ปัญหาหันไปไหนก็เจอแต่ศัตรูหันไปไหนก็เจอแต่คนเข้าใจผิดไปหมดเลยบางคนก็แหม่ต่อหน้าดีลับหลังก็เอาเราไปฟาดฟันหมอกฤษณ์จะเอาตัวรอดหรือเปล่าเงินทองก็โอ้ยรู้สึกมีปัญหาบอกเลยไหมครับอดทนนะฮะแล้วคุณรอดคุณจะด่วนคิดไม่ดีกับตัวเองไปซะก่อนล่ะเพราะคุณเนี่ยบางทีน้อยใจเก่งบางทีเนี่ยคิดอะไรไม่รู้ตีตัวไปก่อนไข้กลัวความลำบากกลัวจนกลัวไม่มีตลอดเวลาเลยแต่คุณสังเกตตัวคุณรอดไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างคุณจะผ่านพ้นไปได้อันนี้ผมคอนเฟิร์มเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปอย่างแหมจะบอกว่าอย่างกลีบกุหลาบเนี่ยก็คงพูดไม่ได้ก็ง่ายๆว่าเหมือนกับมันก็อาจจะเดินบนทางขรุขระเล็กน้อยครับแต่มันผ่านไปได้แน่นอนในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าไอ้ดาวความน้อยอกน้อยใจหรือดาวความรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับอ่อนออกเขาเรียกว่าเหมือนกับอยู่ดีๆเราอาจจะมีคนมาพูดหรือเราจะคิดไปเองนะด้อยค่าตัวเองไปเลยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นนิจในช่วงนี้เพราะงั้นเนี่ยดาวแห่งเกียรติชื่อเสียงศักดิ์ศรีของเราเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า แหมน้อยลงนะเราเองจะไม่ค่อยมีความมั่นใจเราเองจะถูกคนอื่นด้อยค่าหรือหรือว่าด้อยค่าตัวเองเนี่ยอันนี้สำคัญสุดเลยเพราะงั้นไม่ควรนะครับเอาล่ะเรามาดูกันเรื่องของการงานกันบ้างนะครับช่วงนี้หกราศีนี้เมษสิงห์กันตุลธนูมีนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่างานเนี่ยที่คุณทำกับคนอื่นประเภทว่าไปเป็นหุ้นส่วนคนอื่นหรือต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเช่นงานบริษัทงานราชการงานองค์กรนะครับและวิสาหกิจต้องบอกเลยฮะช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคุณพยายามคบหานะครับหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากๆและตรงนี้จะสำเร็จรวมถึงนะครับไอการค้าขายอะไรก็ตามนะคู่แข่งคุณที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่มาใหม่ๆเนี่ยนะฮะจะสร้างเรื่องให้คุณเนี่ยเสียชื่อเสียงตรงนี้ต้องระวังตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกเลยว่าการมีศัตรูหรือคู่แข่งอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับ ผมบอกได้เลยเขาจะแพ้ภัยตัวเองแน่นอนผมแนะนำคาถาให้บทหนึ่งพาหุงมหากาครับบางคนบอกหมอกฤษณ์พาหุงมหากาคืออะไร ไม่ต้องครับคุณ search เลยนะครับคุณ search เลยครับพาหุงมหากาบทอะไรคุณสวดนะครับวันละหนึ่งจบเป็นอย่างน้อยทุกวันแต่ถ้าได้วันละสามจบจะยิ่งดีมากๆเลยนะครับเป็นคาถาเกี่ยวกับพระเจ้าท่านจะชนะมารนะครับแล้วก็ประกาศชัยชนะนะฮะที่พระเจ้าทรงชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเป็นชัยมงคลคาถาสำคัญมากนะฮะพอคุณสวดมนต์เสร็จรอให้นึกถึงปัญหาที่คุณเกิดขึ้นแล้วศัตรูที่กำลังกลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณนะฮะตรงนี้แหละครับจะทำให้คุณเนี่ยนะครับชนะอุปสรรคต่างๆอย่างแน่นอนตรงนี้ผมคอนเฟิร์มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำตรงนี้แล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะฮะ มันจะสามารถดำเนินไปได้ตามปกติเลยไม่มีอะไรแต่ของเดียวครับอย่าโลภแล้วก็อย่ายื้อแย่งผลประโยชน์หรือว่าอย่าเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าไปพยายามเอาหน้ามากนะหรือว่าอย่าไปเอาผลงานใครมาเป็นของตัวเองนะเออนะแล้วตรงเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาช่วงเนี้ยไม่ว่าใครก็ตามจะมาเสนออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่ว่ามันเทาๆหรือว่ามันเป็นใต้โต๊ะคุณอย่าไปยุ่งนะไม่งั้นตรงเนี้ยจะเดือดร้อนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้รายรับมีมากแต่รายจ่ายก็มีมากเช่นเดียวกันคุณเองนะเป็นคนที่ต้องรับภาระนะฮะจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเนี่ยมากมายเป็นพิเศษเหนื่อยใจเพราะคนอื่นจริงๆตัวเองอะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกนะฮะแต่เหนื่อยเพราะเรื่องคนอื่นเนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับและบางอย่างในรายจ่ายเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วนไม่คาดคิดเลยจากการป่วยบ้างจากอุบัติเหตุอะไรต่างๆของหายบ้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่สำคัญที่คุณต้องระมัดระวังคุณเป็นคนที่บางทีซื้อของฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายเกี่ยวของฟุ่มเฟือยมากนะครับเพราะงั้นช่วงนี้ขอให้งดไว้นะฮะจะเป็นการดีเลยนะครับและถ้าใครให้หยิบยืมคือหมายความว่าคนอื่นมาขอแล้วก็คุณให้เขานะครับอันนี้บอกได้เลยได้คืนยากมากครับแต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามีปัญหาติดขัดอุปสรรคในชีวิตนะครับกำไลกิจคอนเฟิร์มของผมจะเป็นกำลังใจท่านนะเป็นเครื่องประดับที่สวยงามใส่แล้วดูดีใส่แล้วแม่ดูดีมีสกุลดูดีมีกระตังอันนี้เราคุยกันตรงๆนะฮะออกแบบสวยหรูดูดีหรูหราทีเดียวบรรจุคาถาถึงสิบเอ็ดบทด้วยกันเลยนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับท่านดูเลยนะฮะคาถานี้สำคัญพร้อมทั้งนะครับสารักสิบสองราศีนะครับเรามาพูดกันต่อในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าถ้าช่วงนี้เนี่ย โสดอยู่เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้พบคนรักนะในขณะที่อยู่ในวงงาน หรือทำงานอยู่แล้วเจอหรืองานพาไปพบเอออย่างนี้นะครับมีโอกาสจริงๆนะครับแต่ต้องอธิบายว่าไม่ว่าจะเจอด้วยลักษณะอย่างไรเนี่ยนะครับอย่าใจร้อนด่วนได้อย่าไปลงทุนร่วมกันอย่าไปช่วยเหลือเขาในยามลำบากในระยะแรกๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะหลอกคุณแล้วเขาจะเห็นว่าคุณเป็นเขาเรียกว่าเงินถุงเงินถังนะอย่าไปตาบอดเรื่องความรักผมเตือนแล้วนะตอนนี้แนะนำให้คบไปสักระยะก่อนนะคบหาดูใจนะแต่เราก็อายุขนาดนี้แล้วนะก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบกุลุกกุลุกนะก็ให้มันมีความสัมพันธ์กันทางพฤตินัยอ่ะเออให้มันชัดเจนกันก่อนนะไม่ใช่คุยกัน คุยกันยังไม่ได้ไปจับไม้จับมือไม่ได้อะไรมันมันลงทุนในกันแล้วเดี๋ยวก็โดนหลอกอ่ะนะตรงนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะฮะคุณมีโอกาสจะรับของฝากของขวัญเครื่องสำอางหรือของแบรนด์เนมต่างๆนะครับจากเพศตรงข้ามหรือมีเพื่อนนำมาให้ในช่วงนี้นะฮะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าในเรื่องของความรักการตัดสินใจอะไรต้องดูให้ดีนะครับอย่างที่ผมบอกนะดูให้ดีถามว่าโสดไหมตลอดชีวิตไหมไม่มีขึ้นคานหรอกครับถ้าคุณปรารถนาคุณเจอแน่นอนอันนี้ผมคอนเฟิร์มนะครับสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้จะทะเลาะกันแบบพ่อแง่แสนงอนเออไปลักษณะนั้นนะของคู่ผัวตัวเมียครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ปรับความเข้าใจกันนะครับและช่วงนี้แนะนำว่าอาที่จะเป็นเลขที่บ้านนะฮะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของตัวบ้านคุณนะฮะ อักษรอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวบ้านคุณเนี่ยมันรู้สึกมันเก่าหน่อยนะครับมันเลยทำให้ชีวิตครอบครัวมันดูเก่าๆมันดูจืดจางดูมีปัญหานะฮะลองไป เปลี่ยนทำให้มันดูใหม่ทำให้มันดูสดใสขึ้นหรือไม่ก็ปิดทองคำเปลวที่เล็กที่บ้านอย่างนี้นะฮะปิดใหม่เลยครับนะฮะจะทำให้สวยงามขึ้นแล้วชีวิตความรักคุณก็ดูดีนะฮะเงินทองก็ไหลมาเทมาด้วยครับเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหลงหลงลืมลืมนะฮะปัญหาต่างๆจะเข้ามาทำให้คุณปวดหัวมากเลยช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเป็นพิษปวดท้องปวดไส้ท้องเสียตรงนี้ต้องระวังนะฮะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหลอดลมมีปัญหาช่วงนี้พยายามห่างไกลนะฮะพวกคนสูบบุหรี่หรือว่าคนปุ้นอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกคนปุ้นนิดหนึ่งนะอ่านะคือคนปุ้นนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะช่วงนี้เหมือนจะเป็นภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับฝากนิดนึงท่านใดที่อยากให้kritconfirm ช่องนี้ทำคลิปต่อๆไปนะครับอุดหนุนผมหน่อยแล้วกันเนาะนะกำไลkritconfirm นะครับออกแบบสวยงามจริงๆนี่ให้ดูเลยนะครับสวยงามนะครับใส่แล้วดูดีดูหรูหราไฮโซจริงๆเลยและที่สำคัญใส่แล้วดวงดีด้วยนะครับเหมือนพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเพราะบรรจุคาถาสิบเอ็ดบทอยู่ในนั้นเรียบร้อยและสักสิบสองสีครบถ้วนทีเดียวครับรับประกันใส่แล้วดูดีนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ